สีได้เศร้าอยู่มืดแล้วเนาะบัดนี้
ได้คือมืดแล้วสว่างแล้ว
อ๋อสว่างไสวแล้วนะครับผม
สบายแล้วขอบคุณหลาย
ก็ไม่ได้ใช้ใหญ่เท่าไหร่นะครับ ก็แค่สว่างนี่ เรียบร้อยนะครับ สว่างไสวตามที่ใจปรารถนา อืมดีใจบ่ยายดูเอาพัดลมพัดอยู่เอานี่ตรงนี้ด้วยยายนี่ที่มันเป็นเบอร์เกอร์สีแดงแดงแต่มันมีช็อตมีอะไรมัน
ๆคลิปเลย
ไอ้ไอ้มันจะดู
จ้าจ้าจ้า
จะมันปิดลงเดี๋ยวมันลกเราก็ดันขึ้นขึ้นนี่นะ
เออ
ดันขึ้นนะครับ
มีไฟโชว์ด้วยคุณยายเห็นไหม
เออ
ถ้าไฟไม่อันนี้ไม่ติดแสดงว่าไฟไม่มา
ไฟมันติดแปลว่าไฟดับนะครับ
ไฟดับ
ก็เรียบร้อยเนาะ
โชว์ด้วย
อ้าวคุณยาย
ทุกคนสว่างแล้วของยายขอบคุณค่ะ
ดีใจบ่
ดีใจแห้งแห้ง
เมื่อเดียวสิได้นอนเปิดพัดลมเนาะ
เมื่อยนอนสบายในมือนี่สิลุกมาบนู่นนี่ลุกร่มมันเย็น <laughs> กับขึ้นห้อน
โอ้สาธุสาธุครับขอบคุณ สวัสดีครับวันนี้ก็เรียบร้อยนะครับ วันนี้อ่าไฟของยายสว่างเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะครับ
ก็ได้เสียบห้องน้ำ
อืม
อ่าเสียงมันในห้องน้ำมันเลย
นี่ได้ใส่
มี
นี่
อันนี้อันนี้สายยังนี่
ผมเปิดไฟห้องน้ำ
ใส่ห้องน้ำ
อ๋อสว่างแล้วครับ
นี่ยาวโหด
เราเป็นอย่าง ให้เปิดไฟห้องน้ำเลย
มันบ่เสียบไปเสียบมันบ่แจ้งเลยดิ
แห้งเดี๋ยวเขาเสียบเขามีปลั๊กนะ
อืม
ผมมีปลั๊กเหรอ
สว่างแล้วครับพี่โอ้โหนี่ครับโอ้ดีใจแทนคุณยายจังเนาะ
สว่างโล่มากเลย
สว่างครับหลอดนี้บอกเลยว่าแจ้งกันทั้งห้องนะครับแล้วก็ ไฟบ่
อย่างนี้แหละ
อ๋อช่างไฟเลยครับก็ค่าแรงเนาะเพิ่นบอกว่ามื้อนี้เพิ่นพันหนึ่งนะครับเอาพันหนึ่งก็ไม่ได้ว่ากันเนาะโอ้ไม่ถึงวันด้วยนี่ ติดแล้วมันบ่ อ่านี่
เว้ย เนาะ
สว่างไสวตามที่เราต้องการเนาะก็ฝากพี่ทุกคนด้วยกดไลค์กดแชร์นะครับตอนนี้ก็เรียบร้อยนะครับสำหรับภารกิจ ส่องแสงสว่างให้คุณยายเนาะ ก็ตามมาตรฐานนะครับไม่ต้องกลัวนะครับมีกันช็อตกันไรพร้อมเบ็ดเสร็จแล้วก็มีสายกาวด้วยนะครับกันไฟดูดไฟรั่วนะครับผม เป็นเสร็จเรียบร้อยนะครับทำไมไม่ลงปลั๊กให้เยอะก็มันไม่จำเป็นเนาะบอกไว้ก่อน <laughs> มันก็มีแค่นี้ใช่ไหมพี่ มันแกก็ไม่ได้ใช้อะไรเนาะเราไม่มีตู้ยงตู้เย็นนะครับมีแค่นี้ก็ลงแค่นี้นะครับอ่าโอเค อ่าไปดูหลอด